เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
แม่นหยังมาแม่นหยังมา
หมอลำเพชรลำเพลินมาแล
หมอ้ลำเพชรลำเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
ว กราบสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับเด้อกราบนมัสการ พระคุณเจ้านำทั้งพุนนะครับน้ออุ้ยมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยทั่วประเทศนะคะ
สวัสดีพี่น้องป้องป่าย เอฟ ซี แฟนคลับของทีมงานเพชรลำเพลิน
ลำเพลินค่ะ
ครับผมเอาตอนนี้ก็เริ่มไล่สดกุ้มเปิดจับโทรศัพท์ขึ้นมาพี่น้องครับขอคนละหนึ่งแช่หนึ่งแช่นะครับเนาะ
ค่ะ คนละหนึ่งแช่นะคะ
เอาเดี๋ยวแช่ก่อนเด้อ
ครับกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
ค่ะ
แช่แช่บ่เป็นแซ่
เออ กดแชร์
จะของนั่นมักแซ่
เอาบ่แชร์จังไหนเนาะบ่แชร์มันสิติดติ
จิตน่ะจิตถ้วยจิตท่ามนั่นกินแล้วบ่รู้จักล้างแซ่ว่าสัน
โอ้
มันคนละแชร์
แซ่จนน้ำเน่า
กินแล้วก็มิแต่แช่
เออ
กินแล้วก็ล้างน้ำเนี่ย
เออบ้าดีเนาะแอนดี้เนาะ อาสวัสดีทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านและกับพี่น้องอยู่หน้าเวทีโดยเป็นทางการอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เพราะว่าพี่น้องจะอยู่ต่างประเทศเพราะว่าพี่น้องจะอยู่ในไทยทุกๆทุกประเทศนะคะพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ทุกๆท่านนะคะที่เขามาเบิ่งอะไรสุดณเวลานี้นะคะ
ครับ ครับผม
ครับผม
ณตอนนี้พี่น้องเขามาแล้วไม่ต้องเฮ็ดหยังค่ะ
เฮ็ดหยังครับ
ห่วย
กดแชร์ซะก่อนค่ะ
โอ้วางสั่น
ก่อนสิเบิ่งตลกจักสิมวนแน่บ่มวนแน่ค่ะจ้า
คือว่าจังสันล่ะแม่
โอ้ยเนาะ
อ้าว
เอาเฮาบ่มีสคริปต์ดิ
โอ
แม่นค่ะ
อ่า
ด้น้สดไปเลยค่ะ
ตอนนี้คือบท่านมีสคริปต์สิไปมีช่วงกลางๆพุ่นละช่วงอยู่
ครับ
แม่นค่ะ
ในกลุ่มปิดพุ่นเนาะนะครับ
แม่นค่ะ
ผู้นั้นน่ะ
ช่วงนี้
เบิ่งผู้ใดก็แล้วแล้วแต่ว่าบ่สวงผู้หนึ่ง
ผู้ใด
ผู้ใด
เกิดเมื่อบ้านจะได้มาเฒ่ากระดอกกระเดีย
ออกออกมาพี่ออกออกออกมาพี่ออก
เขาว่ามึงละไอ้
เออ
เออ
อย่ามาหาว่าลูกพี่ข่อยได้เนี่ย เบิ่งแต่สอยท่องไปยังเสียนสัมปุตีนพุ่นน่ะเขาว่าจังได
เส้นใหญ่เส้นใหญ่ท่อแขนเส้นใหญ่เส้นใหญ่ท่อแขน
เอาเหยียกจักเซนบ่
เอา
มันได้ซ้ำนั้น
เอาเอาซอยบ่
อันโซลาหมาอยู่เฮียนนั่น
โอ้
ค่ะพี่น้องคะเขามาคุยเขามาจากกับพี่กับน้องในช่วงกลุ่มเปิดนะคะพี่น้อง
อ่า
กราบ
อ่าบ่มีหยังหลายนะคะช่วงนี้เฮามาบอกให้พี่น้องซอยซื้อบัตรซอยกันในเด้อพี่น้องเด
กับ เต้ต้กใจเปิดไว้พิษ
อ
อันร้อนเลย
นึกว่าอันบ่
หยัง
อัน
มี
ผมเจ้า <laughs> มาคือกันกับมาม่าเจ๊เดี๋ยวเนี่ย ลวกสุกไปเลยนี่
บ่ฮู้ บ่ฮู้จักหยังแล้วสูก็ได้
ไม่อยากสั่น
เป็นหยัง
ยายย้อนย้อนอดีตเก่ายาย
โอ้
เอาเป็นหยังตะกี้
ย้อนอดีตเก่าแนวใดใหญ่
ตะกี้ยายเพชรงานอยู่พัทยา
แสดงว่าเจ้าต้องไปเฮ็ดงานเป็นผู้จัดการร้านอาหาร
บอ
เป็นหยังสัน
เบี้ยเฮ็ดงานเป็นกะตัวละ
อ๋อกะกลางเว้นกะกลางคืน
โอ้กะเศร้ากะเสี้ยนเออ
เป็นเป็นอปพล
บอ บอโอ้ย
โอ้แม่อย่างบ่พอหรอ
โอ้รปภ
โอ้
เราพอพ่ออย่างกระเทยไปเป็นได้อย่างเนี้ย
เจ้าเฮ็ดงานเป็นหยังเกาะ
เป็นกาเมีย
กะหยังแหม
กะลี
โอ้ยเขาบอกเลยว่าเจ้าไปกะลีเด้คืออันหนึงอยู่เด้แม่ไปเฮ็ดงานพัทยาก็ได้
คือ คืออย่างนาง
โอ้ยแนบขึ้นต้นปักผ้าหาแล้วพัทยาเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ย่องมากูขึ้นนกหงทอง
ยาย ยาสวากะลีมันบ่สุภาพ
บ้าจังไหนล่ะ
ว่าอย่าง
โสเพณีให้ความสุขแก่บุรุษเขาว่านั่น
โอ้
เออว่าดีเนาะ
เออ
เนาะ
มันกะว่าดีตอนมันไปเที่ยวดู
<laughs> เอา
ไปเที่ยวไม่ได้เสียได้พอแต่คนคือเมดอนนี่แหละ
โอ้ย
โอ้ย
เบาโน้หัวมวนพี่น้องอย่าถืออย่าซาคำพูดคำจาใดกะสร้าง
จ้า ครับผม
เฮาขึ้นมาเพื่อสร้างความมวลความยินให้พี่ให้น้อง
ครับ
แล้วก็มาเชิญชวนพี่น้องตอนนี้ยังท่านนะครับขนส่งขา
ค่ะ
ครับ
พี่น้องซื้อบัตรยังท่านเข้ากลุ่มปิดพี่น้อง
ตอนนี้เวลาเท่าไรแล้ว
แมนค่ะ
ใช่ล่ะโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนพุ่น
เวลา
เบิ่งกันนะ
ผู้ใดมีเวลา
ทุ่มสามสิบหกครับ
โอ้ย
โอ
นาฬิกา
้
ทุ่มสามสิบหก
คือบ่ตรง
ครับ
อีกจากหน้าที่เป้าเข่ามานะคะอย่าไปเสือหน้าที่สุดท้ายเพราะว่าแอดมินเฮาเอาเข่าบ่เบิดนะคะ
ครับ จ้า
ค่ะ
มันจะแง่กัน
เพราะว่า คันดึงเข่าเร็วๆนี่อ่ายังก็เขาเอิ่นว่ามันซา
มันสิสะล้วน
เออ
ระบบมันสะล้วนว่าสั้นค่ะ
ค่ะ
อันจะลอย
เออ
ใส่เวลาเจ้า
เวลา
โอ้เจ้าเป็นคนมีเวลาบ่
แม่น
แน่น
หากมีเวลาไปขี่เสนาเป็นปุ๋ยบ้างเด้อ
เออพ่อใจมึงไป
เอา
เออไปแล้วเด้อเอาขายบัตรต่อไม่ใช่ดอนเอา
ขายบัตรพี่น้องพี่น้องสามารถทักไปซื้อบัตรในเพจหมอลำเพชรลำเพลินนะคะพี่น้องบัตรราคาเก้าสิบเก้าคะแนนนะเพื่อนผ้าวาหรือเก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่น้องคะ
จ้า
ค่ะ
หนึ่งบัตรก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะมือนี้ทีมงานเพชรลำเพลินเฮามาขอแรงสนับสนุน
จ้า ครับ
จากพี่จากหม่อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็น
จ้า
เอฟ ซี ท่านที่มีกำลังทรัพย์นะคะ
ครับ
ค่ะ
อยากซื้อบัตรหรือเหมาบัตรนะคะให้กับ
จ้า
เอฟ ซี ท่านอื่นๆที่เพิ่นบ่มีกำลังทรัพย์เพิ่นก็มีคือกันละแต่ว่าคนเราเนาะจำเป็นไม่เหมือนกันเนาะ
อืม จ้า อืม
ใช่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 
แล้วกับผู้เพิ่นมีเพิ่นก็อยากมอบความสุขให้ผู้เพิ่นอยากเบิ้งแต่ว่าทุนทรัพย์ยังไม่เท่าไหร่วางสิดี
ครับ
กติประมาณนี้ดอน
กว่าเนาะ เออ
ไล่นี่เหมาบัตรให้ข่อยในเด้อไล่หนาข่อยสิเหมาขึ้นดอก
เออเอิ้นเขาเอิ้นว่าแช่กันพี่น้อง
แมน
ซอยกันเออมือนี่มือนี่ผู้นึงให้กอไก่เหมาต่อไปก็ขอไข่เหมาซอยกันพี่น้องขา
บ้าน จ้าจ้าแม่นแล้ว
แต่ว่าจานร้อยขา
ว่าจะได้เหรอ
อันมือเว้นนี่คอยไล่สวนอยู่ช่อง YouTube คอยคอยไปท่าพี่น้อง เอฟ ซี เพชรลำเพื่อนไว้ดิ
ถ้าว่า
ได้
ถ้าว่าจัง
จังใด
บ่ล่ะ
ใดอ่ะ
ถ้าว่าจังใด
ข่อยว่าจังซี่ ข่อยว่าทานให้กลุ่มปิดในยอดฮอด สองพัน คน
เออ
นะฮะ
ข่อยสิไปโดดน้ำบึงบันแพง
ว่า
แม่นบ่ฮอดกูกะสิโดดแล้วคันสิเอาปานนี้
โอ้ยเศร้าเศร้าแม่ปวงแม่ดอนโดดได้อยู่เจ้าอย่าไปโดดเถอะ
เป็นหยัง
ไปหยัง
ป่าเขาสิตาย
เล่
ใช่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 
ให้
แม่เฒ่า
ให้มันตายนะสิมาหมกใส่ผักอีตู
มันบ่แม่นดอกมันยานมันบ่มีหม่องลอย
บ่
กระเบื้องหนามันเนี่ย
เป็นหยัง
จังปลาดุกส้นเขื่อนนี่เนาะ
โอ้ย สะพอเงียงมันหัก
ว่าไหน ว่าไหนวะแอด
อันอุ้ยแม่เฒ่าหวัดดีค่ะ
แม่เขา
เอาตั้งแต่เจ้าก็ยังเป็นอันเอาทั้งเมียทั้งผัวเนาะเย่แม่
โว้ย เบ้าสุภาพเนี่ย
ว่างได้กัน
กูป่าไม่เอาผัวซื้อได้ล่ะ
ดี
หากินสิเลย
ดีก็บอกความจริงให้แล้ว
อัน
เอาความจริงกูจะเครียดให้หยังมันเบาอีกกูก็ไม่ได้เครียดได้กูไม่ที่ฟ้อนใช่แต่เลย
เออแม่นอยู่อันมันนี่สุดแม่ คือยังใส่คือยังซุ่มเสียสนี่
ไปกับว่า
ซุมหยัง
ซุ่มไก่น่ะแม่
เอามาหูจักจิคุณนายที่สามมีทอง
คุณนายมีสาม
เออ
อันเมียผู้ใหญ่บ้าน
จ้า
โอ้มื่อนี้นะยังมาฝากขวัญล่ะ
บ่มีปากกับคุณสร้างมาหอดละจับไม่ได้
เป็นยังไง
ลองเพลงอะลองไปบ่ถือกี้ลองไปละว่าเขาเล่นสมชักค่าโตเขาสมหาของอย่าของน่ะลองบ่ถือ
เออนั่นว่าล่ะ
กูละสร้าง
กันลองเพลงบ่ถือบอกเสียงออกเพียเอาออกมาทะทิโทเททะทิทะ
เท ทีโทเททะทีโทเทโว้ย
โทโทเทเทโอ้
เพลงหยังเนาะโอ้ยเนาะ
เออโมสู้บ่ฮู้ดอกบ่ตูฮู้กัน
ที่บักปลาลัดฉีก
เออ
เอามาเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนเนาะ
เออ เออแปด จ้า
อยู่เทิงหันนี่คอยบ่หัวขวัญไผเลย
หัวควันไป
หัวขวัญเสียออก
อ๋อเป็นหยังเอามาข้างหน้า
เรายืนอยู่ซื่อๆกับเป็นแต่หัว
นั่น
อันซุ่มถือไม้เบาถือไม้เบาว่าซาน
เป็นจังได
โอ้ยเบาบันไดเพิ่นก็มีจัด
นั่นเห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นะบอกกูดู
เออ
คือคือแท้ยืนอยู่นี่ คือคือแท้
คือหยังครับ
คือตุ๊กตาล้มลุก ยาย ตุ๊กตาล้มลุกมันไม่ได้ตีจังหวะใส่เด้มันสุกกันจังเสีย
โอ้ยสิไปทั่วเขาหัดสะแตกอย่างนอกบ่เบิ่งเจากของนอกวานคู่ไก่แก้ว
เอา ยังก่อ
ยังก่อ
วานคู่ไก่แก้ว
คู่แก่แก้วโอ้อันมีแขวยาวๆน่ะมีปีกทั้งหลังนั่นเอามาหาแม่มึง
คู่กายแก้วกับคิวอยู่ได้ล่ะหกเจ็ด
เลขทะเบียนรถ
เออ
เออไปบ่ผิดอัน
สะพานลอย
สะพานลอยเออ
เออเอาโอเคพี่น้องขาเบ้าหยอกเบ้านัวหัวมวนกันตอนนี้กลุ่มปิดจักคนเราค่ะยอดในกลุ่มปิดค่ะแอดมินขา
เออเอาว่ากันไป จ้า เอ่อ
กลุ่มปิดมีกี่ท่านแล้วแอดมินตอนนี้คะ
หอดสองพันไปค่ะหอดสองพันเมยดอนไปโดดน้ำตอนนี้
จ้าเอส
ค่ะ เอาลองเบิ่งกันว่าสองพันห้า เราค่อยเบ้าค่อยท่าพี่น้องรอบสองได้ป่ะนี่
เอาว่ากันไป
คันยอดพวกนี้กลุ่มปิดฮอดสองพันห้าขึ้นไป
เฮ็ดจังใด
อี พี ต่อไปยายดอนคนเดิมจะล่ำเป็นผู้ชาย
บาดสู้มือพอท่านเป็นผู้ชายดิ
บอ
โอ้
กูกับกูกับจิตท่าคือกันละดอน
ถ้าจังไหน
ถ้าว่าไงแม่
อีพี่ต่อไปกูจะล่ำเป็นผู้ยิ่ง
โอ้ยพี่น้องอยากเห็นบ่
ผมผมกับสิทธาคือกันครับ
ถ้าว่า
ว่า
ถ้าอีพี่ต่อไปมีอะไรผมจะเป็นพ่อเอก
เป็นหยังก่อเป็นหยังก่อ
เป็นเป็นยังก่อ
เป็นพ่อเอก
เออพอดีแหละล่ำใส่แม่ยายปวง
บอกกูว่าล่ำกูสิล่าออก
เอาจังหน่อยดูพระเอกล่ำขายบัตรล่ำขายบัตร
อ่ะล่ำดู
แล้วเบิ้งทายืนดึกกลัวมันอึ้งบีดปืนคุ
โอ้ยกูขี้เดียดมากบักกว
อุ้ยคือมวนแท้ค่ะ
ยัง
อย่าบอกยี่ปากเจ๊อย่าไปกวนเขา
นักดนตรี เขาล่ำเขาสีล่ำเขาสีล่ำ
พี่ละ
โอ้ยอาจารย์กระได และพี่น้องเอ๋ย พี่น้องมีเงินซื้อบัตรเราไปเนาะอ้อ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 
ว่ามีเหตุอะไรบัด
ถ้าพี่น้องยังบ่ท่านได้มีก็ขอให้พี่น้องหาเงินไปซื้อบัตรอ่ะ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 
โอ้ย ครับเนี่ย
เป็นนะครับ
มันมันคือประคองกัน
คิดพ่อเมื่อกี้นี่ครับ
ว่า
ครับ
การลำเพิ่นนี่
อ๋อ
คู่วี่ก็ยืนอยู่นี่
ครับ
เจ้าต้องออกศีลเด้
แมน
สิน
เออการไล่ลำมันต้องมีการวาดมือวาดศีลวาดท่าไปสันตัวเนาะ
แม่นจังสันติ
เอาละไหม
เนาะ
เดี๋ยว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 แม่นมือหรือขากบ
ห่วยแต่ว่าขากบกับหา ใบบักขามาหูใส่กินใส่ดิล่ะ
เอาละ
มันคือเจ้าพ่อกวนอูแต่สู้
เอาละบังดู
อ้าว
เอาเอาออกสินออกสิน
ออกศีล
แล้วมาเมื่อนี้ ตัวผู้ขานี่เสียงดีดอกว่าหมู พ่อสิได้เป็นพ่อเอกบ่ละเจ้า อู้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 
เต้กับเต้อัธชัยต่อกันเจอออกอัธชัยเนี่ย
ครับอยากให้ตัวที่
บอก
ครับ
แม่แม่บ่แม่นออกอัตชัยดอกคอยว่า
เนี่ย
โอ้ย หัวอีนิดแนวให้เล่นบ่เล่น
โอ้ยก็เดี๋ยวตีบ่เขาจังหวะนี่ก็ล่วงมาซะ
เออ
ให้ค่อยขึ้นไปตีซะ
หัว หัว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งพระเอกที่พอจะบอกจะบอกคนพระเอกไหลแล้ว
เฮ้ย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 มาพี่